ล่าสุดทางด้านนางเอกสาวใหม่ดาวิกาโผล่คอมเมนต์กลางไอจีมิ้นต์ชาลิดา หลังโพสต์รูปร่วมเฟรมแก๊งนางเอกช่อง 3 เรียกได้ว่ายกทัพพระเอกนางเอกมากันเพียบในงานครบรอบ 53 ปีช่อง 3 Be Love Festival 53 ปีดีต่อใจ ที่ต้องบอกเลยว่างานนี้จัดเต็มขบวนพาเหรดที่รวมตัวเหล่าพระนางตัวท็อปและนักแสดงหน้าใหม่กันเพียบ พร้อมกับบรรดาแฟนๆที่มาให้กำลังใจกันแบบล้นสนามและอีกโมเมนต์ที่หลายคนรอคอยก็คือวินาทีเบลล่ารานีเผชิญกับแก๊งนางเอกมอ ซึ่งงานนี้ก็ต้องถือว่าเป็นภาพที่ดีเมื่อทางด้านมิ้นต์ชลิดาได้เดินเข้าไปคุยกับเบลล่ารานี ซึ่งทั้งคู่ก็ยังยิ้มแย้มทักทายกันปกติ และมีทางด้านมากกี้ราศีและมิวนิษฐาเดินตามมาข้างหลัง ล่าสุดทางด้านมิ้นต์ชลิดาโพสต์รูปร่วมเฟรมกับบรรดาแก๊งนางเอกช่อง 3 โดยในรูปมีนางเอกเกือบทุกคนที่ไปร่วมงาน รวมถึงแก๊งนางเอกมอ มากกี้ราศีมิวนิษฐาแต่กลับไร้เงาเบลล่ารานีร่วมเฟรมถ่ายรูปอยู่ในเฟรมนี้ด้วย ซึ่งงานนี้ทางด้านใหม่ดาวิกาโผล่คอมเมนต์มิ้นต์ชลิดาโพสต์รูปร่วมแก๊งนางเอกช่อง 3 โดยทางด้านใหม่ดาวิกาได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจ และทางด้านมิ้นต์ชลิดาก็ได้เข้ามาตอบกลับเป็นอีโมจิรูปหัวใจเช่นเดียวกัน